ฝรั่งน้อยตัวร้อนอยู่เลยตื่นมาวันนี้ลุกขึ้นมาคุมกินยาบอกขาแข้งปวดกระดูกกระเดี่ยวนะคะลุกขึ้นไม่ได้อืมร้องไห้มาม่าขึ้นไปคั้นขาลุกขึ้นยืนให้พยุงลุกขึ้นมาโยกลุกขึ้นมาโยกหน่อยลุก
ไม่ได้
ไม่ได้นอนเยอะพี่น้องขาเฮ้ยเนี่ยเพราะว่าหมอบอกอยู่ว่ามันยาวเร็วกระดูกมันยืดเร็ว
อะไรอะไรเร็ว
นะ อยู่โครสรับอันนั้นเดี๋ยวโบนเออกระดูกหนูยืดเร็วปวดตามกระดูกแล้วทีนี้นะไข้หวัดด้วยเนาะอ่ะเร็วลุกขึ้นมา
Is dat waarom dat mijn benen zo zijn?
อย่าสเตรป เอ อ
Oh, ik dacht dat je zei dat ik ziek was.
แต่ฟันซิกโอ๊ก ฟันซิกโอ๊กลูกมัน
Maar wat,
ปวดสเปียสเปียแปน
wat is het dan? Ja, ik heb ges... Ja.
อ่ะยืนแล้วก็โยกขาดูขาอ่อนเดี้ยงหมดแล้วไอ้แห้งค่อยโอ้ยพี่น้องขา
Ja, ik kan dat, ik kan dat leuven, hè.
มันก็มีที
Ik kan dat leuven, hè.
โอ้ดูเดินกระเพกกระเพกบ่มีแหงมาสั่นเข้าห้องน้ำก่อนโอ้ยบอกให้ลุกขึ้นมาโยกค่อยต้องไปคั้นเอาจากที่นอนจูงลงมาค่ะเพิ่นปวดปวดกระดูกเอาดิขมอน
Oei. Ja, het is mooi.
นี่เอาโยกโยกขาพยายามเร็วทำอย่างนี้ติ้งติ้งอะไรขมอนฟอยาว
Ja, het is moeilijk.
อย่าล่างสามดูน
Ja, ja,
เอาโซเวียงขาเวียงขาเสือเนี่ย
Uh,
โอ้อีท่านได้อาศัยวันนี้พี่น้องเมื่อแหงแล้วนะทำดีๆโยกโยกอย่างนี้ย่ำอย่างนี้เร็วๆจะได้มีแรงเพราะสองวันสามวันอยู่นอนอย่างเดียวไงอออกไปเดินกันไหมทำดีๆยืนเองไม่ต้องไปค้ำ
ja, ik kan niet echt. Maar sorry. Oei.
โอ้ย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 
Moet ik niet gewoon rusten? Is dat niet beter daarvoor?
นี่หมดเบจะอมดัดเยฟูฮะนอนมากขาคล้ายๆว่าขามันนั่นน่ะโอ้ยบ่มีแหงพี่น้องขาว่าปวดกระดูกขาไปเบิดเลยว่าซั่น
Ik niet beter met rusten, omdat uh,
อย่าอยู่นอนทั้งวันมาสามวันแล้วไง ลูก
dat dat vanzelf kan.
อ่ะเถียงด้วย
Oh, oh.
เถียงด้วย
Tjee, tjee.
เถียงด้วยไม่ฟังด้วยแล้วไม่ต้องเรียกมาม้าเลยงั้นน่ะไอ้ก็ไม่เชียไอ้ชีวิตหนูนั่งโต๊ะแล้วหนูก็เหวี่ยงขาก็ได้นั่ง
Nee.
เนี่ยนั่งบนโต๊ะ
<laughs> Ja, je kan maar...
นั่งบนโต๊ะ แล้วก็
Jij wilt gewoon dat ik pijn doe. Ik, ik heb gezegd dat dat pijn doet. En jij wilt gewoon dat verder doen.
เนี่ยอ ย่ามุดดูนอมดัดดิสแตรปเขาเรียกว่าหนูต้องช่วยขาโอเคก็มาซิตมาเอาขาขึ้นมาขามาม้านวดเยอะ
Dat is mijn swish.
โอ้เนี่ยเอานั่งเอาโยกขาขึ้น
Come on.
Maar dat kan niet helpenนะด็อกเตอร์ zegt dat moet dat luisteren en doen นะเออไม่ฟังแล้วก็โวยวายอ่ะเอาขาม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 าคั้นให้โซเบนตัวที
Hm.
ยกขามา
Oh.
ยกขามาโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ไปอาบน้ำมั้ยอืมขาน้อยๆ
Uh-huh. Yeah.
ปวดตามกระดูกพะนะเอ้ยเบื้องหน้าเป็นตาสั่งคันส้มลูกก่อนเด้อ
Mm.
คันส้มขลังน้อยก่อนเด้อแม่ละบานเอาบานเอาลูกก็แห้งเอาแห้งเอาพี่น้องเอ้ย